สาม
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหกศีลธรรมนิยม ชีวิตที่ดี คือการเป็นคนดีมีศีลธรรม
ดิฉันนางสาววีนาโซเฮงค่ะ
ดิฉันนางสาววิลาวันมูฮัมหมัดอารีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุจิตรามริวันค่ะ
ดิฉันนางสาวอัญชุลีกาญจนสายค่ะ
ดิฉันนางอุสาตาทองค่ะ
และดิฉันนางสาวทัศนีแสง
ทีละคู่อ่ะไปไปทีละคู่อ่ะครบคู่พอดี พี่อันต้องเอาคำนับก็ได้
เราพร้อมกันคำนับไหมหนึ่งสองสาม
เห็นเขาไหม
เอาไปเข้าร่มเอาไปนั่งเอาไปนั่ง
เป็นยังไงบ้างเจ็บหรือเปล่า
พี่ขอโทษนะคะน้อง
ไม่ต้องร้อง
พี่ขอโทษนะคะคุณน้อง
แค่น้ำตาคลอเลย
คัดคัดคัด
อุ้ยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยขโมย โดนขโมยกระเป๋า
นี่นี่ใช่ไหมคะกระเป๋า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้โดนจับไป อ๋อ เย้โดนเกลืออีกทีนึง ที่นี่เข้ามาได้แล้ว อืมเกลือไม่อร่อยจริงๆเนอะ
เอ้ยพวกเธอมาทำอะไรกัน
อย่าบังกล้องดิป้า
เหล้ากินเหล้ากินเบียร์เหรอ
เปล่าค่ะอาจารย์
ไม่ได้เหล้าเบียร์เธอรู้ไหมมันไม่ดี
จ้ารู้แล้วค่ะ
ไม่ได้มันเป็นมามันกินแล้วเมาผิดเลยผิดเลย เอาไปเก็บเลยไม่กินกัน
หลังจะไม่เอาทำแล้วค่ะ
กินแล้วมันผิดศีลทำให้เราประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีเลิกเลยนะ
จ้าต่อไปจะไม่กินแล้วค่ะค่ะเอาช่วยกันถือมา ตั้มถ่ายตามมา
อย่าให้เห็นอีกนะ
ค่ะอาจารย์
อย่า